อยากถามค่ะ ทำไมทำคลิปทุกวันยอดวิวก็ถึง แต่เหรียญกลับลดลงทุกวัน คืองง จากขึ้นขึ้นอยู่ ลดลงมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ลดลงทุกวัน ที่เหรียญมันลดลงไม่ต้องตกใจนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้ค่ะ ระบบเขาจะแจ้งไว้ชัดเจนค่ะว่า รายได้ตรงนี้มันเป็นเพียงสถิติ ยี่สิบแปด วันเท่านั้น มันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ขึ้นอยู่กับว่าเดือนที่แล้วคุณทำคลิปได้ดีแค่ไหน เหรียญวิ่งได้ดีแค่ไหน ถ้าเดือนนี้คุณทำได้ดีกว่า เหรียญที่เห็นก็จะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเดือนนี้คุณทำได้แย่กว่าเดือนที่แล้ว เหรียญที่เห็นก็จะลดลง ยอดเหรียญที่แสดงโชว์เป็นเพียงสถิติเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ยอดเหรียญจริงๆที่คุณจะได้รับ ถ้าอยากรู้ว่าเดือนนี้เราได้กี่เหรียญ ให้รอดูทีเดียวประมาณวันที่สองถึงวันที่ห้า ระบบเขาจะสรุปยอดมาให้เราทีเดียวค่ะ อันนั้นคือเหรียญจริงที่เราจะได้รับ สู้ๆนะคะ สร้างเงินในอากาศเป็นกำลังใจให้เพจเราจะโตไปด้วยกันจ้า